คู่นี้ซ้ายเจอซ้ายครับ <laughs> เราดูครับผิวพรรณนั้นก็ตัดกันเลยครับ ขาวใสนี่ก็ต้องจอมโหดอิมิเน้นท์แอร์ครับอ้าวครับโดนกดอ้าวเกิดอะไรขึ้นครับ ขาทำท่าจะ
ไม่
โอ้โหสะดุดมานิดครับ
พลิกเส้นพลิกหรือเปล่าครับหรือว่า โดนตรงไหนครับ
โอ้โหเกือบไปแล้วครับสิงห์ดำโชคกันนะครับ
ไม่เป็น
ที่ชนะไฟก่อนโนนครับนิดเดียวครับใช้เวลาเล็กน้อยครับ
โอ้โห เกิดอุบัติเหตุได้ตลอดครับกล้ามเนื้อบางทีคือซ้อมมาได้ดีฮะเวลาเกร็งขึ้นมานี่มัน เกิดอาการเป็นตะคริวอะไรได้ครับบวกกับจังหวะโดนเตะ ลุกขึ้นผิดหลักผิดเหลี่ยม
ก็คงจะไม่มีอะไรแล้วนะครับ
โอ้โหนี่ครับมวยไทยถึงบอกครับว่าเป็นทั้งศาสตร์และศิลป์อยู่ในตัวครับ ศาสตร์นั้นหมายถึงว่า เป็นเรื่องของวิชามวยไทยความรู้ที่มีอยู่ครับแต่ว่าศิลป์นั้นก็คือบางครั้งหลายๆอย่างครับไม่แน่อะไรก็เกิดขึ้นได้ ต้องระวังตัวทุกอย่างก้าวครับ
คืนสู่สภาพปกติแล้วครับจอมโหด
อาจจะมีอาการเสียวแป๊บๆแต่ว่ามันก็ไม่หนักมากแล้วก็หายไปในที่สุด นี่ครับเจาะยางกันแล้วนะครับ
ก็ฟอร์มการชกล่าสุดของวันฉลองครับชนะน้ำเพชรสอทานทิพย์ครับ <laughs> ไม่ธรรมดาครับ นี่ถือว่าเป็นยอดมวยรุ่นเล็กเลยครับ คู่นี้มวยถูกคู่ครับ
เป็นคู่เอกราคา230 บาทลุมพินีราชดำเนินได้สบายๆนะครับคู่นี้
ก็ถ้าชกลุมพินีก็เก็บ 7-8 แสนแล้วครับ ดูครับ วันนี้เอามวยอย่างนี้ครับมาให้แฟนมวยเจ็ดสีได้ชมกัน
ก็ถือว่านี่คือคัดสรรแล้วนะครับก่อนจะได้เป็นแชมป์และก่อนจะได้ป้องกันแชมป์และกว่าจะได้ชิงนั้น คณะกรรมการได้พิจารณาอย่างดีอย่างรอบคอบอย่างนี้ครับ
ครับก็ผ่านการพิจารณาจากคณะกรรมการจัดอันดับของเจ็ดสีครับ
ครับ ทางด้านวันฉลองนี่ชนะมวยดีมาตลอดครับชนะเพชรทองล่าสุดนี่มาชนะน้ำเพชรสอทานทิพย์ที่ราชดำเนินครับสดขึ้นมาครับ